สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ 23 เดือนกุมภาพันธ์สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหาบริการ Copy Trade บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าทาง FP Markets ของเราเนี่ยมีให้บริการแล้วนะครับ ใครที่สนใจยังไงนักลงทุนก็รีบกันหน่อยนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับ ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันถึงประเด็นรัสเซียยูเครนล่าสุดกันเนี่ยเราย้อนกลับไปคุยกันถึงธนาคารกลางนิวซีแลนด์ก่อนนะครับ เมื่อเช้านี้ก็มีการรายงานมานะครับว่าธนาคารกลางนิวซีแลนด์ได้ประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย 0.25% สู่ระดับ 1% ในการประชุมในวันนี้ ซึ่งเป็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยติดต่อกันครั้งที่ 3 ทำให้อัตราดอกเบี้ยกลับคืนสู่ระดับเดียวกับก่อนเกิดโรคระบาดโควิด -19 พร้อมระบุว่าจะมีการขายตราสารหนี้เพื่อรับมือกับเงินเฟ้อที่มีการปรับตัวสูงขึ้น ทั้งนี้นะครับนักเศรษฐศาสตร์ 19 จาก 20 รายในผลสำรวจของสำนักข่าวรอยเตอร์คาดการณ์ก่อนหน้านี้ว่าธนาคารกลางนิวซีแลนด์เนี่ยจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.25% สู่ระดับ 1% ขณะที่นักเศรษฐศาสตร์รายหนึ่งคาดว่าธนาคารกลางนิวซีแลนด์จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.50% อย่างไรก็ดีครับธนาคารกลางนิวซีแลนด์ส่งสัญญาณว่าจะเดินหน้าใช้แนวทางคุมเข้มนโยบายการเงินในเชิงรุกมากยิ่งขึ้น ซึ่งหนุนให้สกุลเงินดอลลาร์นิวซีแลนด์เนี่ยพุ่งขึ้นกว่า 0.5% แตะที่ระดับ 0.6765 ดอลลาร์สหรัฐในช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ ปัจจุบันนี้สกุลเงินนิวซีแลนด์ในขณะที่ผมกำลังอ่านข่าวอยู่นี้เขาก็ยังคงแข็งค่าอยู่นะครับแถลงการของคณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินของธนาคารกลางนิวซีแลนด์ระบุว่าคณะกรรมการเห็นพ้องต้องกันว่าการลดมาตรการกระตุ้นทางการเงินต่อไปเนี่ยเป็นสิ่งที่เหมาะสมเพื่อรักษาเสถียรภาพด้านราคาอีกทั้งยังเป็นการสนับสนุนการจ้างงานให้เต็มศักยภาพอย่างยั่งยืนครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นสาเหตุหลักนะครับที่ทำให้สกุลเงินดังกล่าวปรับตัวแข็งค่าครับตามเว็บไซต์ finviz.com เลยที่นักลงทุนเห็นอยู่ในขณะปัจจุบันนี้ข่าวต่อมาครับทุกท่านเราไปดูกันที่ธนาคารกลางของ ECB กันบ้างดีกว่าครับ นายโรเบิร์ต โฮสแมนนะครับกรรมการกำหนดนโยบายของธนาคารกลางยุโรปหรือว่า ECB เนี่ยได้ให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ NZZ ของสวิตเซอร์แลนด์ว่า ECB อาจจะเริ่มปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยก่อนยุติโครงการซื้อพันธบัตรโดยอาจขึ้นอัตราดอกเบี้ยในช่วงกลางปีนี้สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับเปิดเผยว่าธนาคารกลางของสหภาพยุโรปได้เปลี่ยนแปลงแนวทางจากก่อนหน้านี้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปีนี้และกรรมการหลายรายได้ออกมาสนับสนุนให้ยุติโครงการซื้อพันธบัตรในปีนี้ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยระบุว่าต้องดำเนินการก่อนปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนื่องจากเงินเฟ้อของยูโรโซนแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาอย่างไรก็ดีครับนายโฮชแมนได้กล่าวเอาไว้ว่า ECB เนี่ยอาจจะละทิ้งนโยบายเดิมซึ่งอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้ก็ต่อเมื่อยุติการผ่อนคลายเชิงปริมาณไปแล้วโดยเปลี่ยนมาเป็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยก่อนข่าวตัวนี้เนี่ยมาช่วงบ่ายๆนะครับนั่นถือเป็นข่าวที่ทำให้ยูโรอยู่ดีๆเนี่ยมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาแล้วก็กดดันสกุลเงิน dollar index ด้วยนะครับนายโฮชแมนได้กล่าวนะครับว่า เมื่อพูดถึงแนวโน้มอัตราดอกเบี้ย ECB เนี่ยส่งสัญญาณเสมอว่าไม่ควรปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจนกว่าจะยุติการซื้อพันธบัตรแต่ก็เป็นไปได้ว่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกในช่วงกลางปีนี้ก่อนยุติการซื้อพันธบัตรแล้วก็การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งที่2ในช่วงสิ้นปีนี้ผมเนี่ยให้การสนับสนุนการดำเนินการเช่นนี้นะครับตรงนี้ต้องฉับตาจริงๆนะทุกท่านนะเพราะว่าถ้า ECB เนี่ยมีแนวโน้มว่าจะขึ้นดอกเบี้ยจริงๆเนี่ยยูโรแข็งค่าแล้วก็กดดันดอลลาร์ได้นะครับผมสวัสดีครับ